สบ,บายดีเนาะขอให้พี่น้องทุกคู่ทุกคน,กคนปีใหม่ข้าพเจ้าจได้มายลินสวนดอกไม้เนาะแนะนำอ่าคู่คู่เนาะที่ได้มาเวียดน,นามก็มาดินไม้ย,ยมันสูงเมืองสถานที่ดอกไม้ถือว่าเป็นเขตปลูกดอกไมข้ของคนเวียดนามเนาะส่วนลายแล้วจะเป็นดอกไม้เมื่อไรจะ ลองปินให้ทานดสนสุดน,นะหนักไหมหนักไหมีเป็ดดอกไม้วางแสดงดอกไม้วยงามหนักน้งองน้องคนเวียด มีหลายๆจุดนะงามเงยงามไรงามไรสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนปีใหม่ข้าพเจ้าจะได้มาลดินสวนดอกไม้เนาะแนะนนำองคู่เนาะที่ได้มาเวียดน,นามก็มาดินไม้เยอะมันสู่เมืองสถานที่ดอกไม้ถือว่าเป็นเขตปลูกดอกไม้ของ คนเวียดนามนะสนลายแล้วจะเป็นดอกไม้เมื่ะลองเป็นให้ทานได้ชมหนังอ้รหนังอะไรคนมีดอกเแสรดอกไม้งาม น้องน้องขวเมียดมาีหลายๆจุดนะงามเงี้ยงามไรงามไรสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนปีใหม่ข้าพเจ้าจะได้มาลินสวนดอกไม้เนาะแนะนำอ่า คู่นันที่ได้มาเวียดนามก็มาดิมาเน่ยมันสวยเลสถานที่ดอกไม้ถือว่าเป็นเคตดปลูกดอกไม้ของคนเวียดนามน,นะสนลายแล้วจะเป็นดอกไม้เมื่อจะลองปินทานดดไ,ได้สมหนักไหหนักแล้

<laughs> Buồn thương tình <laughs> sống vì yêu đó có anh sắp quên sống cho yêu